ไป เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์ Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับนั่นก็คือใบตัวสอดแอมขั้น High Age ครับแล้วก็ใบ Critical Rate ขั้น High Age โอ้โหมันหายากมากในเซิร์ฟนี้แต่ว่าขอบคุณกิจกรรมดีๆอย่างกิจกรรมล่าสมบัติด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับก็ตัวกิจกรรมสำหรับ Cabal Infinite Combo เนี่ยก็มีตัว Pirate Treasure Hunter เข้ามาใช่ไหมครับผมก็ไปลองกดมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เหลือ point เพื่อที่จะมากดในคลิปวิดีโอนี้ให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะมารีวิวว่ามันมีอะไรดีนะครับเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมตามล่านะครับสมบัติโจรสลัดลุ้นประดับ Chaos สูงสุดบวก 15 นะครับทุกคนตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีจนถึงเดือนสิงหาเลย นะครับตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมีให้เราสุ่มนะครับฟรีทุกวันนะครับฟรีในตอนบ่ายหนึ่งนะสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยก็39 บาทนะครับ10 ครั้งเนี่ยฟรี3นะครับผม5 ครั้งเนี่ยก็จะฟรี1นั่นเองนะครับทุกคน ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยก็ได้ลองเปิด test ดูแล้วนะครับแต่ว่าวันที่ผมเปิด test เนี่ยคือผมอยู่ต่างจังหวัดผมก็เลยแบบไม่ได้มา stream นะครับให้ดูว่าเฮ้ยผมเปิดได้อะไรยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมาดูรางวัลกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างในประวัตินะครับผมก็ในตอนที่สุ่มแบบจากกระดานทั่วไปเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรที่แบบว่าเป็น rare ๆเลยนะครับดีสุดก็จะเป็นในเรื่องของกุญแจนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบใบดันนะครับทีนี้เราเอากุญแจมาเนี่ยนะครับก็ไปเปิดในห้องสมบัติใช่ไหมครับซึ่งห้องสมบัติเนี่ยนะครับมันก็จะมีอันนี้ นะครับผมมีหลายหน้าเลยครับที่ผมเปิดมาก็หน้าแรกครั้งแรกที่เปิดเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยคือผมได้ตัวสอด skill amp เลยครับทุกคนแล้วก็มีตัวเพชรนะครับผมแล้วก็มีปีกนะครับไอตัวนี้คือไอตัวที่ปลด unseal นะครับตัวนี้คือ option ปีกเนาะได้เพชรนะแล้วก็มีใบ crit rate ขั้น high เอ็ดด้วย Chaos Co 10แล้วก็เพชรนะครับดีสุดก็คือ2ตัวนี้แหละ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ เนี่ยครับผมได้เป็นเพชรล้วนๆเลยคราวนี้เนี่ยผมก็เหลือ point ไว้นะครับเพื่อที่จะมาสุ่มตัวนี้นะครับถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,500 2,600 บาทนั่นเองนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆบ้างนอกจากนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังมีในส่วนของเรื่องของร้านค้าโจรสลัดพอเราสุ่มไปแล้วเนี่ยมันก็จะเอาแต้มตัวนี้มาแลกได้นะครับถึงแม้ว่าแบบผมจะเกลือผมก็ยังเอา safeguard เนี่ยไปขายได้อะไรได้ประมาณนั้นใช่ไหมแต่จริงๆไม่อยากได้ <laughs> อยากได้ของ rare นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนหน้ากระดานได้นะครับผมเปลี่ยนหน้ากระดานได้แล้วก็พอเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวเงินตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราแบบไม่พอใจในหน้าตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็กดนะครับผมเปลี่ยนได้นั่นเองเนาะ หน้านี้เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบแอมป์ด้วยนะครับผมพวกแอมป์พวกอะไรพวกนี้อยู่ด้วยแต่ว่าถ้าเราได้กุญแจจากตรงกลางมาเนี่ยก็มาเปิดในห้องสมบัติห้องสมบัติเนี่ยก็จะมีของประมาณนี้อีกนะครับซึ่งนะครับมันสามารถ หมุนได้อีกนะครับสามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็นของรางวัลอื่นๆได้แต่ผมไม่เปลี่ยนคือของอะไรเนี่ยมันก็ดีหมดเลยที่อยู่นะตรงนี้นะ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าผมจะสุ่มได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะประเดิมด้วยการกด10 ครั้งก่อนเลยดีกว่าดีไหมมีสุ่มฟรีทุกวันอยู่นะผมยังสุ่มฟรีได้อยู่กดไปเลย เดี๋ยวกดข้ามแอนิเมชันด้วยดีกว่านะครับทุกคนมันมีเสียงด้วยนะ เอาเรื่องอะไรครับผมมาถึงก็ยาเกลือเลย เดี๋ยวขอลองแบบ10ครั้งไป ได้กุญแจมา3ดอกนะครับผม ได้10แถม3ใช่ไหมเอ้ยครบหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3อันนี้มันยังไม่ลุ้นมาก เดี๋ยวเราไปลุ้นในกุญแจกันนะครับทุกคน ไปก่อนเลยนะครับไปต่อเลยไป เอ้ยได้ไอ้ costume ปีก random มาอยู่นะครับเอาไว้กดเล่นแล้วก็ได้ safeguard ไอ้ตัวนี้ประมาณ 15,000 ได้นะครับมีกุญแจ2อันไอ้ถือว่าดีนะครับได้กุญแจแล้วก็ได้ตัว epic มาด้วย ไปต่อเลยไหมเหลือ 18,000 แล้วได้กี่ทีเนี่ย4 3 12 4 4 16ได้ประมาณ อีกไม่กี่ทีนะครับ <laughs> อีกไม่กี่ทีแต่ว่าเราได้กุญแจมาเยอะแล้วนะ3ดอกแล้วไป อันนี้ได้เป็นโอ้ได้ใบ random ทั้งนั้นเลยอันนี้ถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับทุกคน เฮ้ยรอบนี้ผมได้มอไซค์ด้วยเหรอถ้ามีโอกาส ออกมอไซค์ด้วย เราสุ่มแบบไหนดีอ่ะ ยังไงก็ต้องกดอันนี้เนาะอันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับอันนี้มันแถม3อันนี้แถมแค่1เองอ่ะ ไป กุญแจกี่ดอกโอ้โหกุญแจ2ดอกว่ะทุกคน กุญแจก็2ดอกเอง ได้อีกประมาณอุ้ยได้อีกเรื่อยๆเนี่ยได้จนหมดเลยนะเพราะว่าเรายังมีแบบสุ่มแบบ5ครั้งนะครับแต่ว่าไอ้รอบนี้เนี่ย ถ้าได้ตัวนี้มานี่ก็เป็นล้านอยู่เหมือนกันนะได้หรือเปล่าไป กุญแจมาเยอะๆหน่อย โอ้กุญแจดอกเดียวทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อ ปึ๊บ ได้กุญแจมา2ดอกนะครับไม่ได้ของแรเลยไม่ได้ตรงหัวมุมเลยนะครับทีนี้ผมเหลืออยู่ 2,940 point นะครับทุกคนก็จะกดอันนี้ได้ครั้งหนึ่ง นะครับขาดไป 1,000 point จะกดได้10แต่ไม่เป็นไรครับจะกดไอ้เจ้าตัวนี้5ครั้งนะครับ ไปครับ เฮ้ย5ครั้งก็ได้ของดีอยู่นะเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องแล้วก็ได้อีก2สุ่มทุกคนเอาให้สุดไปเลยไหม เอาให้สุดไปเลยดีกว่าไป ยา GM ครับ ปึ๊บสุดท้าย เฮ้ยได้กุญแจ เอาว่า เอาละเมื่อกี้เราไปสุ่มที่หน้ากระดานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราจะต้องมาที่ห้องสมบัติด้วยนะครับล่ะตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ทั้งหมด11ดอกนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมสุ่มจน point หมดเลยใช่ไหมผมก็ไปเติมเพิ่มมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลยนะครับทั้งหมด11ดอกกุญแจนะทุกคนว่าเราจะได้อะไรดีบ้างรอบนี้เนี่ยหน้ากระดานนี้มันจะมีเป็น Emerald บวก12นะครับแล้วก็เข็มขัดเสกบวก15นะครับคือบวกเยอะมากใช้ได้จน end game นะครับบวกจนถึง20ต่อเลยจนใน patch ต่อไปนะครับทุกคน มารอบแรกนะครับผม โอ้ยเสียวว่ะเพราะว่าดูจากประวัติแล้วเนี่ยนะครับ เพชรล้วนดีอยู่แค่2อันเองนะครับทุกคน เอาว่ะ มานะครับ พร้อมหรือยัง ไป อันแรกคือ จึ๊บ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  อย่าเพชรนะเว้ย ไม่เพชรอย่า โอ้โห ไป รอบนี้เป็น diamond นะครับ แล้วก็ charm อย่า diamond นะอย่า diamond เฮ้ยโอเค อ่ะ ต่อเลยเหลือ9ดอก รอบนี้เป็นโอ้โหสวยนะ อันนี้เป็น effector สีฟ้าแล้วก็ขัดแดงแต่ว่าเฮ้อ ได้ Chaos Coal 10 เม็ดนะครับทุกคน อุ้ยน่ากลัว rate น่ากลัวมากอีก8อันไป โอ้ อย่าเพชรนะ โอ้โหนิดเดียวเองนิดเดียวก็ได้ effector แล้วไปต่อ ขนนกทองจงมา ขนนกทองบวกสี่ เอาเพชร เกลือ ไป รอบนี้เป็น ขอ sapphire effector sapphire เพชรมาอีกแล้วไป ปึ๊บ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 ผมว่าไอ้เขียวๆนี่แน่เลยว่ะ โอ้โหหนักเลย แอบไม่มาฝั่งนี้ไม่วิ่งเลย ต้องใช้สูตร ไงสูตร Magic Amp นะลูก sapphire นะลูก เข็มขัดนะลูก ไป ป้อมนี้แหละมา ฮึบ ฮึบ โอ้โห ผมนึกถึงพอยที่เติมไปเมื่อกี้เลย ไปต่อ ปึ๊บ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 เหลือ3ดอกกุญแจ เอ้ย เหลือ2ดอกกดข้ามแอนิเมชันเลยได้ไหม โอ้โห Magic Amp ไป ดอกสุดท้าย ไป โอ้ย โอ้ยเจ็บจี๊ด โอ้เจ็บจี๊ดเลย ตอนแรกผมโดนล่อเป้า อะไรผมโดนล่อปะ เรียบร้อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวสุ่มโจรสลัด Pirate Treasure Hunter ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับเพราะว่าของ rare ๆเนี่ยมีอยู่จริง แต่ไม่ได้อยู่กับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผม หาบอกก่อนล้างไต